สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Yoneru Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปผจญเรดต่อไปเลยนะครับ คลิปก่อนเราจะไปซากโบราณ คลิปนี้เราจะไปเหมืองมารนะครับ เหมืองมารเหมืองมาร เหมืองมารตัวนี้เดี๋ยวผมพูดก่อน พลังลบที่เขาให้เข้าเนี่ยมันเป็น สามหมื่นเก้าพัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะ auto ตัวเนี้ยมันจะต้องมีประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ขึ้นนะครับ ประมาณห้าหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นนู่นเลยครับ
ห้าหมื่นห้า หกหมื่นใช่ไหมเป้
ต้องสักเจ็ดหมื่นครับมันมีสายฟ้า
อืม อืม ถ้าจะยืนอย่างนั้นก็ได้ประมาณนั้นครับ แต่ถ้าถ้าแบบ ห้าคนเนาะ ห้าคนยิงกันมันสลับกันตายได้นะครับ ประมาณสัก หกหมื่นขึ้นก็น่าจะโอเคนะครับ ถ้าเล่นมือก็ประมาณสักสี่หมื่นห้าห้าหมื่นก็พอพอไหวเนาะเป้เนาะ
ห้าห้าหมื่นห้าหมื่นบวก
อืม ประมาณนี้ครับ ไปไปดูบรรยากาศข้างในกัน ไปเลย เหมืองมาร ส่วน dungeon dungeon ตอนเนี้ย patch เขาอัพมาใหม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยพูดพูดคลิปต่อไปดีกว่า เดี๋ยวนี้ก่อน บาย ลุย เฮ้ย มีคนกินแรง นี่เป็นนักเวทสองตัวนะครับ เข้าไม่ได้อ้าฉันโดนยิง มันเอาเราไม่ตายแน่นอนนะครับ ด้านนี้ แต่ถ้ายืนนิ่งๆ ไม่เลือดไม่เด้งก็ตายเหมือนกันนะ ปื๊ด อุ้ย เฮ้ยคุบโอ้โห ล็อกหลบครับ แต่ว่าโดนเวทเหมือนเดิม คืออะไร อันติสายฟ้าใส่เลย พยายามยิงหมูให้มันตายไวๆนะ ตืดตืดตืด ผีดิบพูดผีเจ้าพวกโง่ที่โหยหาแต่ความตรงอะไรนะมันพูดอะไรเมื่อกี้ความต้องการตรงหน้าอะไรอย่างที่นี่คือสุสานของเจ้า ไปไปสุสานมันดิ ตรงนี้มันมีชื่อเราด้วยเหรอวะ มันรู้ล่วงหน้าเลยเหรอว่าเราจะมา ปื๊ดปื๊ดปื๊ด อ้าวมีข้างหลังอีก เออ วิ่งเลย โอ้โหนี่ เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูสังเกต damage ของ ของตัวเพื่อนผมนะครับ ตัวนี้ พลังเขาอยู่ที่ห้าหมื่นสองนะ แล้วดู ดู ดูเขายิง เฮ้ย งามไส้ละ เอาไหมเอาไหม ทีเดียวตายเลย อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมยิงนะ อันนี้ อันนี้ damage ห้าหมื่นสองนะครับ ดูนะ นี่ดูนี่ นี่เพื่อนดู ตูม เห็นไหม ทำไมผมถึงบอกว่ามันต้องสักห้าหมื่นห้าหรือหกหมื่น หกหมื่นห้าขึ้นมานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ทีนี้ถ้าถ้าเป็น damage ของห้าคน มันก็มันก็จะไวกว่านี้หน่อย อันนี้ผมผมมากันสองคนนะ ก็จะเห็นเขายิงแบบเหมือนจะช้าหน่อย ทีเนี้ยไอตัวเนี้ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ มันยังมันยังง่ายอยู่ เดี๋ยวดันหลังจากด้วงขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มละ จะเริ่มต้องพึ่งพลังเยอะมากขึ้นนะครับ ผีดิบพูดผีมาแล้วอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู damage เพื่อนผมก่อนเออดูดิเห็นไหมดูไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พื้นเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยตุ้มเห็นไหมตุ้มตุ้มอันนี้คือเลเวลมันห่างกันนะครับเห็นไหมมันจะมิดมิดมิดเนี่ยของผมเนี่ย เนี่ยเลือดจะเหลือประมาณนี้อ่าเนี่ยโดนโดนทีละพันทีละพันเนี่ยโดนเรื่อยๆก็ตายเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้ายิงอย่างเงี้ยถ้ายืน auto ยิงยังไงก็อ่ะเห็นไหมครับเพื่อนผมตายแล้วเห็นไหม เนี่ยคือพลังห้าหมื่นสองครับมันจะโดนไอ้ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้น ทริคของการผ่านตัวเนี้ยมันคือคุณต้องมีตัวหนึ่งครับมายืนชนมันไว้หรือล่อมัน ล่อมันนะครับ ล่อให้มันตามอย่าอย่าพยายามทิ้งห่างมาก ถ้าสมมุติเราไปทิ้งห่างมันมากๆเงี้ย เนี่ย ถ้ามันเกิด รีหรือ มันห่างเกินไปจากตัวยิงมันจะยิงสายฟ้าเมื่อกี้ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีคนหนึ่งเนี่ยมาล่อมัน เนี่ยเห็นไหม มาล่อมันไว้ล่อมันไว้ล่อมันไว้ครับ เดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนผมมาก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดู damage ห้าหมื่นสอง แหม่คลิปคลิปสร้างเมื่อกี้เราก็ลืมไปแล้วเป้เนาะ อ่าดูดู damage ห้าหมื่นสองเพื่อนผมนักเวทนะ เห็นไหมมันมันเอาสายฟ้าลงอย่างนี้เห็นไหมครับ มันก็ต้องล่อล่อมัน เนี่ยก็ปล่อยให้เพื่อนเรายิงครับเนี่ยเดี๋ยวสักพักมันจะมีลูกมันออกมานะอ่าดู damage เพื่อนผมยิงนี่เพื่อนผมยิงไปแล้วนี่ห้าหมื่นสองนะเห็นไหมมันเข้าอยู่นะครับแต่ต้องหลบสายฟ้าตัวเนี้ยซึ่งมัน auto ยังไม่ค่อยถนัดใจนักนะครับสักประมาณสักหกหมื่นขึ้นหกหมื่นหกหมื่นห้าเงี้ยขึ้นไปนะ เนี่ยพอเรายิงไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเรียกลูกมันออกมา แรงอยู่นะดูดิ นะ นี่ถ้าไม่มีพระนี่คือเสร็จเลยนะ อ่าสมมติเรายิงต่อไปเรื่อยๆยิงต่อไป อ่าแจ้งเตือนบอสอ่อนแรงแล้ว อ่าเห็นไหมนี่ขนาดเพื่อนผมฉีดนะ ดูเลือดลง แล้วคิดดูห้าคนลุม ประมาณห้าหมื่นนะมันก็ได้แล้วนะนี่เดี๋ยวดูขั้นต่อไปมันก๊อปปี้ตัวเองออกมาร่างโคลนตัวนี้นะครับ อีกสองตัวตัวนี้จะคอยไล่ตบเรานะครับและถ้าเราห่างกับไอ้ตัวบอสเนี่ยไม่มีคนชนตัวเนี้ยมันก็จะยิงสายฟ้าอีกแบบเมื่อกี้นี่แหละซึ่งค่อนข้างน่ารำคาญนะ เพราะฉะนั้น ทริค <clears throat> ในการจัดการตัวนี้คือเพื่อนจะลุมยิงตัวนี้ไปเลยก็ได้หรือว่าจะแยกกันไปลุมยิงไอ้ตัวอ่อนตัวนี้ก็ได้ไอ้ตัวตัวเขาเรียกอะไรตัวโคนเออ ก็จะเหลือตัวเดียวตอนนี้เลือดมันเหลือ ยี่สิบสี่หลอด อ่ะบอสอ่อนแรงเนี้ยเรียกลูกมาอีกแล้วคือลูกมันเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวลองยิงชุดนี้หมดก่อนอ้าวตายซะละบอสนั่นไง เดินเข้ามาหาอันตีเฉยเลยวะ โอเคครับลักษณะดันของ เหมืองมารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ให้ดูสำหรับผู้เล่นใหม่ นี่เป็นคะแนนเรดนะครับเอาไปทำรับรางวัลอ่ารับรางวัลอันดับได้นะที่เขาอัพแพทขึ้นมาใหม่ โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ